36 อันนี้พออ่านปุ๊บคนที่ทำแล้วอ่านปุ๊บ บอกว่าเฮ้ย ผู้ชายคนนี้เขาขาดวิตามิน ที่ช่วยเลือดแข็งตัวเลือดแข็งตัวเกี่ยวกับวิตามินอะไร แข็ง K A ตาชา B C ฟันหมัน E D ดูก็คือถ้าขาดวิตามิน K คำว่าแข็งก็คือเลือดไม่แข็งตัวดังนั้นนี่เขาพูดถึงเลือดแข็งตัวดังนั้นถ้ามัน ขาดวิตามินอะไรที่ทำให้เลือดแข็งตัว วิตามิน K หนูท่องไม่เหมือนครูไม่เป็นไรขอให้มันจำได้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้นะคะว่าลูกไอ้ตรงนี้มันคือวิตามินทั้งนั้นเลย K A B C E D อะไรพวกนี้มันคือวิตามินมันไม่ใช่เกลือแร่ไม่ได้ถามว่าขาดอะไรแต่ก็ถามว่า เนื่องจากร่างกายดูดซึมไม่เพียงพอดูดซึมวิตามิน K ไม่เพียงพอเราจะแก้ปัญหาช่วยเขายังไงดีถึงเพิ่มการดูดซึมวิตามิน K ให้ได้เยอะขึ้น วิตามิน K ละลายได้ใน A D E K ละลายได้ในไขมันเพราะฉะนั้นเราต้องกินอะไรล่ะถ้าจะให้วิตามิน K ละลายเยอะ โอเคใครถูกยกมือ อันอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยเลือดแข็งตัวแสดงว่าขาดวิตามิน K แล้ววิตามิน K ช่วยให้มันดูดซึมได้ยังไงก็ต้องมีไขมันเยอะๆนะคะแล้ววิตามินที่ละลายในน้ำได้แก่วิตามินอะไรคะ B และ C B รวมนะคะ B1 B2 B12 B6 อะไรพวกนี้นะทำซ้ำไปทำซ้ำแล้วจำให้ได้ว่าเฮ้ย หนึ่ง เราจำวิตามินได้หมดยัง อาการที่เกิดโรค มาดูว่าทำไมครูถึงบอกว่าไม่ถูกเราดูนะคะเมื่อเราทานแป้ง และกระบวนการย่อยอาหารแล้วแสดงว่าย่อยจนหมดกระบวนสิ้นสุดเลยไหม สิ้นสุดเลยเราจะพบน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลกลูโคสคือน้ำตาลที่ เล็กที่สุดที่เป็น คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตย่อยแล้วถึงที่สุดแล้วมันจะต้องกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว นี้ถ้าในปากเรา ปากจะย่อยแป้ง ไปเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่หรือเราเรียกว่ามอลโทส แต่กลูโคสคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ถามว่าถ้าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจุดสิ้นสุดของกระบวนการย่อยอยู่ที่ไหนคะ ลำไส้เล็กจะมีการย่อยอีกครั้งหนึ่งเรื่องของน้ำตาล นะคะ ต่อมา ผู้ชายคนนี้ เขามีความผิดปกติในการย่อยไขมัน ถามว่า มันอาจจะเป็นสาเหตุมาจากอวัยวะใดที่ผิดปกติได้บ้าง ตับอ่อนเพื่อนบอกตับอ่อนเราเชื่อเพื่อน ตับอ่อนใช่ค่ะถูก อันไหนหมายเลข3คืออะไร ถุงน้ำดี ถุงน้ำดีแต่ถ้าตับคือตรงนี้เนาะมันไม่มีเขียนไว้หมายเลข4คืออะไร
ลำไส้เล็ก
ลำไส้เล็ก4คือลำไส้เล็ก
4 5
6คืออะไร
ลำไส้ใหญ่
6คือลำไส้ใหญ่ทำไมหมายเลข4ถึงเป็นลำไส้เล็กเพราะว่ากระเพาะเสร็จไปไหนคะ กระเพาะจะอยู่ที่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นลำไส้เล็กแล้วมันก็จะขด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 อยู่เส้นเท่ากันไหมคะกับข้างใน เท่ากันเลยลำไส้เล็กยาวไหม ยาวยาวตั้ง7 เมตรนะ4 ถึง 7 เมตรทีนี้มาดูว่าถ้าไขมันเขาบอกว่ามีความผิดปกติในการย่อยไขมัน ก็แสดงว่าต้องมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับไขมัน ไขมัน จะย่อยได้ต้อง มีตัวอะไรบ้าง ไขมันต้องชิ้นเล็กลงอาศัยอะไรคะ
ไลเปส
ไลเปสเป็นน้ำย่อยไลเปสเป็นน้ำย่อยไลเปสนี่คือน้ำย่อย น้ำย่อยย่อยไขมันแต่ว่ามันมีตัวที่ทำให้ไขมันมันไม่ใช่น้ำย่อย
ลำไส้
น้ำอะไร น้ำดีทำให้ไขมันมีขนาดเล็กลงไม่ใช้คำว่าย่อยนะมันจะทำให้ไขมันแตกตัว ถ้ามันมีปัญหาผิดปกติได้ไหมล่ะ
ใหญ่
ได้น้ำย่อยไลเปสถ้ามีปัญหา
ได้
ได้ตอนนี้ใครสร้างน้ำย่อยไลเปสขึ้นมา
ตับ
ก็คือ
อ่อน
ตับอ่อนนะคะไลเปสถูกสร้างที่ตับอ่อนจ้ะ
ตับอ่อน
แน่ๆเลยต้องมีใครคะปกติไม่ได้ถ้าผิด
อ่อน
อ่อนผิดปกติไม่ได้หมายเลข3หมายเลข5เอามาดูซิ
4 5
โอ้ หมายเลข3หมายเลข5หมายเลข3หมายเลข5
4
แสดงว่าอันนี้2นี่ตัดทิ้งไปเลยถ้ามีกระเพาะตัดทิ้งตัดทิ้ง
และ
6คืออะไรลำไส้ใหญ่ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นถ้าใช้วิธีการตัดทิ้งก็ตอบได้เร็วนะ
6
3 4 5ทำไมถึงเกี่ยวกับลำไส้เล็กเพราะลำไส้เล็กเป็นที่ย่อยนะไลเปสจะถูกส่งมาที่ลำไส้เล็ก ข้อใดไม่ใช่การปรับตัวทางด้านโครงสร้าง โครงสร้างคือโครงสร้างก็คือต้องแบบนี้นะไม่ใช่การปรับตัว อันไหนเอ่ย กบขุดโพรงเพื่อจำศีลมันมีการปรับตัวเพราะโครงสร้างไหมขุดโพรงเนี่ย การขุดโพรงไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
แต่อันอื่นเนี่ยผักตบชวาโครงสร้างเป็นไง มีอากาศมีช่องอากาศนี่ไงทำให้อะไร ลอยตัวอันนี้ถือว่าปรับโครงสร้าง หมีขนเป็นไงคะ มีขนยาวแล้วมีชั้นไขมันหนาเพื่อนี่มันอยู่ในที่อุณหภูมิต่ำอันนี้ก็ถือว่าใช่ต้นกระบองเพชรก็ใช่นะคะฉะนั้นก็ตอบ ข้อนี้ ไม่ใช่